Fortuner ผ่อนเพียงแค่ 9,100 บาทนะครับผมใครไม่เอาก็บ้าแล้วนะครับ ราคานี้ขายถูกสุดๆ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 2 ปีเต็ม ราคาไม่ถึง 500,000 บาท เดี๋ยวเรามาชมกัน สวัสดีครับ สวัสดี FC รถมือ2 ไทยแลนด์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอรถ Fortuner นะครับ ราคาประหยัดประหยัดแล้วก็เป็นรถที่ คุ้มสุดๆนะครับในราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีใครขายถูกกว่าเราแล้วแน่นอนนะครับสำหรับ Fortuner หน้าแชมป์ตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าขับ2นะครับคันนี้ออปชั่นมาให้ครบๆมีให้ทุกอย่างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นโฉมหน้าแชมป์นะครับลูกค้านี่สภาพนะครับผมบอกไว้เลยว่าเดิมๆทุกจุดนะครับลูกค้านี่สภาพเดิมๆสวยๆกระจังหน้าโครเมียมไฟ <coughs> หน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกสเกิร์ตให้รอบคันนะครับลูกค้านี่ เดิมๆแบบนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าเราขายโคตรถูกนะครับเราขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้านี่แล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับลูกค้านี่ด้านข้างของเรานะครับนี่มีล้อแม็กนะครับผมล้อแม็ก TE37 นะครับลาย SUV นะครับลูกค้านี่ฝาปั๊มแบมโบใส่ล้อเบอร์ 60 นะครับลูกค้าแล้วก็ด้านข้างถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นบันไดข้างนะครับลูกค้ารุ่นนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับลูกค้านี่ดูเลยนะครับสภาพสวยๆพร้อมลุยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับลูกค้านี่Fortuner คันนี้นะครับนี่ ไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายแท้ตรงรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นลูกแก้ว2ลูกนะครับลูกค้านี่เป็นรุ่นเฉพาะของ Fortuner Champ นะครับรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับลูกค้านี่เป็นรุ่น V นะครับลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2,700 ซีซีนะครับลูกค้านี่ รับประกันเลยนะครับว่าประหยัดแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ครับติดตั้งแก๊สจาก ของ LPG นะครับหาเติมง่ายประหยัดน้ำมันนะครับในช่วงยุคประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม Fortuner อยากเท่ไม่อยากจ่ายแพงแนะนำเลยนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับผม นี่เปิดเข้ามาดูภายในนะครับลูกค้านี่เข้ามาก็จะเจอกับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับผม เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับลูกค้านี่ ใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนี่ แล้วก็ลายไม้สีดำนะครับลูกค้านี่ลายไม้รมดำนะครับลูกค้านี่สภาพสวยๆเดิมๆเงาๆเลยนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงตัวท็อปสุดแล้วนะครับลูกค้านี่มี navigator มีกล้องหลังให้ครบทุกอย่างนะครับลูกค้า แล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับลูกค้านี่ ประหยัดสุดๆแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับมา เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม <coughs> มาเราเปิดขึ้นมานะครับลูกค้านี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2,700 ซีซีนะครับลูกค้าเป็นเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็รถคันนี้ครับติดตั้งแก๊ส LPG มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้านี่สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ยุคน้ำมันแพงนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับรถ Fortuner รุ่นนี้นะครับประหยัดโคตรๆนะครับลูกค้านี่ ติดตั้งแก๊สมาให้อย่างนี้ครับกิโลเมตรละ1บาทนะครับลูกค้าเติมไปแค่เต็มถัง500บาทใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถแบบเอาไปเที่ยวเอาไปเดินทางไกลๆอย่างนี้ครับแนะนำเลยนะครับโคตรคุ้มนะครับลูกค้านี่ สภาพเครื่องก็ไม่ต้องพูดมากนะครับลูกค้ารถของเรานะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีเต็มนะครับลูกค้านี่ โคตรคุ้มโคตรประหยัดเลยนะครับลูกค้านี่แล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์รับประกันหลังการขายให้ถึง2ปีเต็มนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ขายเพียงแค่ 499,000 บาทผ่อนเพียง 9,100 บาทนะครับลูกค้าคันนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะครับลูกค้า หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ครับก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับเรามีบริการส่งรถให้ทั่วไทยนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มๆมีที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับรถมือ2 Thailand Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับลูกค้าถ้าใครอยากได้รถนะครับโทรสายด่วนหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0832563615 นะครับเบอร์ตุ้ยรถมือ2 Thailand Channel นะครับอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ